เงาะป่า เงาะนาแล้วกัน
โอ้ แบ่งหมดจนมึงก็ตายเหรอ
อีสานเรียกบักโก โกนานะ ไม่ใช่โตนา
เดี๋ยว อันนี้นู่น เอากินเลย
เอาหมดเลย เอาหมดเลย ต้นตะโกนะ ตะโกนา อ๋อ มีลูกด้วย
กินได้
โอ้ย ถ่ายทุกอย่างเลย อย่าลืมถ่ายลูกโป่งลงไปด้วย
เป็นไหนเปรี้ยวเนาะ
โอ้ วันแรกเห็นคลิปเต็มเลยครับ ขับรถทั้งวันอะ
เออ เปรี้ยวๆ หวานๆ มันๆ โอ้
ที่บ้าน
เขาเรียกว่าลูกอะไรนะ
โกนา คนไทยเรียกโกนา
ไม่ใช่เงาะหวาน เงาะป่า
เงาะป่า เงาะนาแล้วกัน
โอ้ แบ่งหมดจนมึงก็ตายเหรอ
อีสานเรียกบักโก ผลไม้ตามท้องนา
ใช่ อ้อยกลับรถเนี่ย อ้อยกลับรถอัพเลย จะบนแม่ละกี่ปิดเลย
เรียนรู้แต่ว่า
ชั่วโมงเดียว
เล่นเราบ่อยเราก็เรียนยากแล้ว
โดนยากแล้ว
เอาตรงนี้ทำไมไม่มี ตรงนี้ตัดให้วัวเปล่านั่นเอง
ใช่ ตัดข้าวไปให้วัว ข้าวมันไม่งาม เออ มันเป็นผลไม้พื้นบ้าน ปลอดสาร 1,000,000% เป็นไม้เศรษฐกิจเหมือนกันนะ ไอ้ต้นเนี้ย ต้นมันตรงดี โอ้โห เก็บผลไม้ โอ้ เอ๊ะ ได้ตั้งสี่ลูก โอ้ เก็บผลไม้ป่า โอ้ ขอบคุณหลายๆ นี่ โอ้ โกนา โกนานะ ไม่ใช่โตนา